สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nokweed Channel นะคะ วันนี้เราจะมีสาระดีๆนำมาฝากกันเกี่ยวกับทำไมต้องกินเจนะคะ มีเพื่อนๆถามอยู่หลายท่านเลยว่าทำไมต้องกินเจ แล้วกินเจแล้วได้อะไร วันนี้เราจะมาไขข้อปริศนานั้นเลยนะคะ ช่วงกินเจนะคะ จะเป็นช่วงเดือนตุลาของทุกๆปี จะเป็นช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ ซึ่งเป็นของพระพุทธเจ้าศาสนาฝ่ายมหายาน แต่ปัจจุบันไม่ใช่แต่พี่น้องเชื้อสายจีนเท่านั้น แต่มีทั้งคนไทยแท้ที่หันมากินเจกันเยอะมากเลย บางคนก็อาจกินตามกระแสก็ไม่ว่ากัน เรามาดูกันเลยนะคะว่ากินเจเพื่ออะไร จุดเริ่มต้นของการกินเจนั้นมาจากประเทศจีน มีอยู่หลากหลายกระแส แต่ว่าเราจะหยิบยกมาแค่หนึ่งกระแส ในความเชื่อว่าการกินเจเป็นการสักการะพระพุทธเจ้าในอดีต เจ็ดพระองค์ และพระมหาโพธิสัตว์อีกสองพระองค์ รวมเป็นเก้าพระองค์ โดยท่านเหล่านั้นได้ตั้งปณิธานทานเจงดเว้นอาหารคาว เว้นจากการเอาชีวิตของสัตว์มาบำรุงชีวิตของตน ประเทศไทยนั้นเริ่มกินเจสมัยอยุธยา สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณเดือนเก้า แต่ว่าจะไม่ตรงกันทุกปีนะคะ จะดูปฏิทินจีนเป็นหลัก นิยมทานก่อนหนึ่งวัน เพื่อที่จะล้างท้องเตรียมร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง ก่อนเริ่มเทศกาล ผู้กินเจนั้นจะต้องดำรงอยู่ในศีลและในธรรม มีความบริสุทธิ์ สะอาดทั้งกาย วาจา ใจเพื่อเป็นการสร้างบุญกุศล ถึงจะเรียกว่าถือศีลกินเจอย่างแท้จริง อาหารเจก็จะมีข้อห้าม คือไม่มีเนื้อสัตว์มาปรุงแต่ง และก็ผักฉุนอีกห้าอย่างได้แก่ หนึ่ง กระเทียม ซึ่งจะทำลายธาตุไฟ ทำให้หัวใจทำงานไม่ปกติ สอง หัวหอม ทำลายธาตุน้ำ ทำให้ไตทำงานไม่ปกติ สาม หลักเกียว ทำลายธาตุดิน ทำให้ม้ามทำงานไม่ปกติ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระเทียมโทนนั่นเองนะคะ สี่ กุ้ยช่าย ทำลายธาตุไม้ ทำให้ตับทำงานไม่ปกติ ห้า ใบยาสูบ ทำลายธาตุโลหะ ทำให้ปอดทำงานไม่ปกติ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติเคร่งครัด จะใช้ภาชนะแยกกับคนที่ทานเนื้อสัตว์ และจะเลือกร้านที่มั่นใจว่าเจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และประโยชน์ของการทานเจก็จะมีนะคะ หนึ่ง มีจิตเมตตา เกิดความสงบ สุขุม เยือกเย็น อารมณ์ไม่ฉุนเฉียว ไม่โมโหง่าย มีสติแน่วแน่ ไม่ประมาทเลินเล่อ ดวงจิต ที่ปรากฏออกมาจากดวงธรรมญาณ อันบริสุทธิ์จะปรากฏออกมาทางสีหน้าและอากัปกิริยาของผู้ทาน ซึ่งจะช่วยเกื้อกูลส่งเสริมให้บารมีธรรมสูงขึ้นเรื่อยๆ สอง หลังจากทานเจเป็นเวลานาน ความสดใสจะเกิดขึ้นในจิตใจ คนที่ทานเจทั้งครอบครัวก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต มีเหตุให้เกิดในดินแดนอริยะมีแต่ความสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่าง ปราศจากการทำลาย รบราฆ่าฟัน ไม่มุ่งทำลายซึ่งกันและกัน เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ความคุ้มครองไม่ให้ผีวิญญาณร้ายชั้นต่ำมาทำร้ายเราได้ และประโยชน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ข้อหนึ่ง มีผลต่อสุขภาพร่างกายขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเนื้อสัตว์ ระบบเลือดของเรานี่ก็จะสมบูรณ์ เลือดจะไม่เข้มเกินไป จะใสแดงใสสะอาด ผิวพรรณก็จะดี ร่างกายเบาสบาย ไม่อึดอัด อวัยวะต่างๆในร่างกาย แข็งแรงทำงานปกติ ข้อสอง ลดปัญหาโรคหัวใจเบาหวานเกาต์และอื่นๆ คนที่กินเจประจำจะไม่ปรากฏอาการรุนแรง หรือเรื้อรังเช่นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เส้นเลือดตีบ ไขมันอุดตันในเส้นเลือด โรคไต ไขข้ออักเสบ และอื่นๆอีกมากมาย และข้อห้ามของการทานเจในช่วงเก้าวันนะคะ ข้อหนึ่ง ห้ามกินผักฉุนห้าชนิด พร้อมทั้งงดดื่มสุราสิ่งเสพติดมึนเมา และการงดสูบบุหรี่ด้วยนะคะ ในช่วงถือศีล ข้อสอง ห้ามกินอาหารที่มีส่วนผสมของสัตว์ เช่นพวกไขมัน ไข่ และเลือดน้ำผึ้ง หรือเจลาตินที่ทำจากกระดูกสัตว์และหนังสัตว์ ข้อสาม ห้ามกินอาหารรสจัดอย่างเช่น เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด หวานจัด มันจัด ข้อสี่ ห้ามกินอาหารที่คนปรุงไม่ได้ถือศีล ข้อห้า ถ้วยชามต้องแยก ข้อหก ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อเจ็ด แต่งกายด้วยชุดขาว ข้อแปด ห้ามพูดคำหยาบโกหก ส่อเสียด หรือพูดจาเพ้อเจ้อ เก้า ห้ามดับตะเกียงเก้า เก้าดวง ทั้งวันทั้งคืน เพราะบางสถานที่ อย่างเช่นศาลเจ้า โรงเจ โรงทาน หรือสถานธรรม หรือที่อื่นๆที่มีตะเกียงเก้าดวง สิบ รักษาศีลห้า สิบเอ็ด รักษาใจให้บริสุทธิ์ รักษาอารมณ์ให้สงบ สิบสอง หมั่นทำบุญทำทาน สิบสาม ห้ามแต่งหน้า ห้ามใส่น้ำหอม เพราะเป็นการปรุงแต่งทำให้ศีลไม่บริสุทธิ์ สิบสี่ ข้อสุดท้าย ห้ามมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างถือศีลกินเจ เป็นยังไงมั่งคะ ยากไปไหม หรือง่ายไปไหม ลองดูนะคะ ถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้นะคะ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ การปลดปล่อยที่ดีที่สุด คือการปล่อยสัตว์ออกจากปากของตัวเราเอง ชีวิตใคร ใครก็รัก ชีวิตใคร ใครก็หวง อย่างเช่นเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะกินพวกเขาเหล่านั้น เพราะพวกเขาเหล่านั้นเขาก็รักชีวิตเหมือนกัน เขาก็มีครอบครัวเหมือนเราเหมือนกัน เหมือนเรายังกลัวตาย เราก็รักครอบครัวเราเช่นกัน พวกเขาเกิดมาไม่ได้เป็นอาหารของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มีความเชื่อและความศรัทธาเท่านั้นที่จะทำให้เรานั้นได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งได้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามาชมในช่อง nokweed Channel ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากครูบาอาจารย์ที่ชี้แนะ และสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเรา ใครชอบสามารถกดถูกใจกดแชร์เป็นธรรมทาน ให้แก่คนที่ยังไม่รู้